คลิปนี้เอสพาทุกคนนะคะมาอัปเดตเรื่องราวหลังจากที่น้องลิซ่ามีการปล่อยอัลบั้ม Alter Ego ออกมาอย่างเป็นทางการเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นชาร์ตเพลงของน้องลิซ่าโอ้โหล่าสุดนี่ทุบสถิติอีกแล้ว คือแบบคนก๊อปนี่ต้องจดไว้เลยนะคะ สูตรลิซ่าสูตรความสำเร็จเขาทำอย่างไรโอ้โหล่าสุดนะคะมีการรายงานเขาว่าชาร์ตสำหรับอัลบั้มของศิลปินหญิง K-pop ที่มียอดสตรีมบน Spotify สูงสุดในประวัติศาสตร์ ปรากฏว่า Alter Ego ของน้องลิซ่าทำได้อันดับที่หนึ่งค่ะทุกคนใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะคะเข้ามาใหม่เลย อันดับที่สองนะคะน้องแชง ยี่สิบเอ็ด วัน The อัลบั้มของ BLACKPINK แปดสิบสอง วันค่ะ และก็ Born Pink ของ BLACKPINK เก้าสิบเอ็ด วันค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะน้องลิซ่าน้องลิซ่าคือ One Night Miracle สุดๆเลยเต้าลิสล่าสุดนะคะน้องวิกซี่ของเราค่ะน้องลิซ่ามาปล่อยโพสต์นับถอยหลัง อันนี้ก็คือนับถอยหลังสำหรับการปล่อย เอ็ม วี เพลง Fuck Up the World นั่นเองนะคะโคตรสวยเลยจ้าน้องวิกซี่ซึ่งหลังจากที่มีการปล่อยบั้มปุ๊บก็มีรูปภาพที่ไปโปรโมตตามแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ ซึ่งล่าสุดค่ะ Alter Ego ได้ขึ้นอันดับที่หนึ่งของ Google ซึ่งเป็นบริการสตรีมและก็ดาวน์โหลดเพลงของจีนนั่นเองค่ะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด แล้วก็เป็นเจ้าของโดย Tencent Music นั่นเองนะคะล่าสุดค่ะตอนนี้นะคะ Alter Ego ขึ้นอันดับที่หนึ่งที่แพลตฟอร์มนี้ทำให้ตอนนี้อัลบั้มของน้องลิซ่าขึ้นอันดับที่หนึ่งทั้งสามแพลตฟอร์มใหญ่ที่สุดของจีนรวมทั้ง คิว คิว และ NetEase ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการรายงานอันนี้เป็นจาก คิว คิว Music ค่ะล่าสุดค่ะมีการรายงานว่า Alter Ego ของน้องลิซ่าได้รับการรับรอง สอง เอ็กซ์ Gold ใน คิว คิว Music นั่นเองนะ ยินดีด้วยค่ะเต้าลิสต่อมาค่ะมีการรายงานค่ะว่าอัลบั้ม Alter Ego ของน้องลิซ่านะคะได้กลับมาติดอันดับหนึ่งบนอัลบั้มขายดีประจำวันใน คิว คิว Music เรียบร้อยนะคะ ยอดขายดิจิทัลกว่า หกพัน ชุดแล้วเป็นข้อมูลไม่เรียลไทม์นะคะ ต่อมาค่ะล่าสุดนะคะจะมีโปรเจกต์ฉลองสำหรับอัลบั้ม Alter Ego ของน้องลิซ่านั่นเองนะคะ มีรายงานว่าจะมี AirDrop บนจอใหญ่ออฟไลน์ใน แปด เมืองค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมนะคะ จอใหญ่ออฟไลน์ Alter Ego ของน้องลิซ่าจะเปิดตัวในย่านธุรกิจของเมืองต่างๆ ทีละแห่งนะคะ โอ้โห ปังมากๆ ซึ่งพิกัดนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนมีการรายงานว่า Alter Ego ของน้องลิซ่าค่ะทำยอดขายอัลบั้มสูงสุดประจำวันได้ถึง Triple Q ในสามแพลตฟอร์มเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจีนค่ะได้แก่ คิว คิว Music ค่ะ NetEase Music ต่อมาค่ะก็จะเป็น Google ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะน้องลิซ่า แล้วก็ล่าสุดนะคะแฮชแท็กขึ้นอันดับติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ โอ้โห เพลง Chill คือมาแรงนะคะเนี่ยดูเหมือนจะแซงทางโค้งเลยล่ะ ตอนนี้หลายๆคนนะคะก็คือปักเมนกันหลากหลายเลยล่ะ เพื่อนๆนะคะชอบเพลงไหน ซึ่งพูดถึงกิมมิคของเพลง Chill นะคะที่กำลังติดเทรนด์อยู่ในตอนนี้ล่าสุดนี้นะคะได้ยินมาว่าเพลง Chill ของน้องลิซ่านะคะได้ Stargate ค่ะมาทำเพลงให้เป็นโปรดิวเซอร์เพลงชาวนอร์เวย์ซึ่งก็คือ Tor Erik Hermansen และก็คุณ Mikkel Storil เป็นโปรดิวเซอร์นะคะเพลงเดียวกันกับ Diamond ของแม่เรียนาค่ะ แนวเพลงของทีมคือ อาร์ แอนด์ บี Pop Dance Pop Euro Pop และ Hip Hop ค่ะ Oh my god ซึ่ง Chill และ Dream นะมาแรงมากๆเลยจนติดเทรนด์นะคะ ต่อมาค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือมีการรายงานว่านิตยสาร Rolling Stone เขาให้คะแนน Alter Ego ของน้องลิซ่าค่ะอยู่ที่ ส สามจุดห้า ส่วน ห้า นั่นเองนะ ก็ถือว่า สามจุดห้า ถือว่าเป็นคะแนนเชิงบวกนะคะ ที่มีจุดเด่นที่แข็งแกร่งแต่ยังคงไปได้อีกค่ะเต้าลิสภูมิใจได้เลยค่ะอ่าก็คือมีการออกมาให้คะแนนแล้วหนึ่ง Rolling Stone และนอกจากนี้ค่ะล่าสุดนะคะมีการรายงานค่ะว่าเพลง Born Again ของน้องลิซ่าขณะนี้ได้มียอดขายมากกว่านะคะใช้คำว่ามากกว่า หนึ่งแสน หน่วยในสหรัฐอเมริกาแล้วขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแหมได้ฟังน้องลิซ่าสัมภาษณ์ในรายการพี่วูดดี้นะคะน้องก็บอกว่าไม่คิดว่าเราจะชอบเพลงในแนวนี้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆแต่ว่าพอไปอัดแล้วนะคะเฮ้ยก็เลยรู้ตัวแล้วก็ชอบแบบนี้นี่นาประมาณนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ใหม่ดีต่อมาค่ะยังมีคลิปของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาจาก บี บี ซี Radio วัน ซึ่ง บี บี ซี วัน ก็ให้บริการรายการโทรทัศน์นะคะรวมถึงช่อง บี บี ซี วัน ที่มีผู้ชมมากที่สุดในสหราชอาณาจักรและก็เขายังมีเครือวิทยุอีกสิบแห่งทั่วราชอาณาจักรอีกด้วยนอกจากนี้ บี บี ซี World Service ให้บริการทางโทรทัศน์วิทยุและก็ออนไลน์กว่า สี่สิบ ภาษานะคะล่าสุดมีคลิปนี้ของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาซึ่งน้องลิซ่าแต่งตัวน่ารักมากๆเลยนะคะมาด้วยแบรนด์ Vivienne Westwood ลูกสาวคือทรงงานหนักมากมีออกรายการหลากหลายเลยเพื่อโปรโมทอัลบั้มของน้องลิซ่าด้วยแต่ว่าอันนี้ไม่ทราบคำแปลจริงๆนะแม่ โอ้โห ปังมากนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องลิซ่ามีการปล่อยบั้มค่ะทุกคนเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆทุบของทุบอีกนะคะคือทุบตั้งแต่ยังไม่ปล่อยบั้มเลยนะแอดต้องขอแสดงความยินดีด้วยมากๆค่ะคือบางอย่างก็แบบชาร์ตแพลตฟอร์มอะไรก็งงเหมือนกันนะอะแต่ว่ามันมีการรายงานก็เมาส์มอยกันนะคะแต่ว่าใดๆคือมันเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อดังของจีนนะคะเราก็มาอัปเดตให้ได้ฟังกันดีมากๆค่ะสำหรับอัลบั้มนี้นะคะได้รับเสียงชื่นชมถล่มทลายเพราะว่าหลายๆคนได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องลิซ่านั่นเองนะ feedback คือดีมากๆค่ะหลังจากที่แอดก็มีการไปอ่านตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะพวก Facebook ต่างๆดีมากๆเลยนะคือแบบสุดจัดมากๆเลยทุกคนตัวอย่างเช่นคอมเมนต์นะคะจาก Standard Pop เนี่ยโอ้โหให้คะแนนแบบดีมากแล้วก็แบบปักเมนไม่ถูกเลยนะคะเพราะว่าทางเพจนี้ก็ถามว่าให้คะแนนอัลบั้มนี้เท่าไหร่นะคะบางคนนี่ให้แบบให้ หนึ่งพัน ส่วนร้อยไปเลยนะคะจึงมากหลายคนบอกว่าชอบทุกเพลงค่ะดีมากโอ้โหภูมิใจแทนน้องลิซ่านะคะเนี่ยทุกคนรู้ทุกคนเห็นนะคะแล้วก็ครั้งนี้น้องลิซ่า present อัลบั้มแบบไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนห้า character นะคะใครจะเหมือนล่ะใครจะคิดได้แหละทุกคนเออน้องลิซ่าคือดีมากนะคะแล้วก็มีที่ปรึกษาที่โคตรดีเลยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเปิดตัวออกมาค่ะมันโอ้มันทำถึงมากมันจึ้งมากทุกคนนั่นก็คือใครจะคิดว่าน้องลิซ่าจะมาด้วยห้า character เปิดตัว comic อีกนะคะแล้วก็มีการ spoil แต่ละ character ก็แบบเฮ้ยคิดได้ยังไงอะใช่ไหมเอ็นว่าตรงนี้แหละก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นนะคะไม่เบื่อเลยสำหรับการ present ของน้องลิซ่านะคะแล้วก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาทีละตัวละครนะทุกคนนะคะเห็นถึงความตั้งใจของน้องลิซ่านั่นเองค่ะแล้วก็ล่าสุดออกมาเป็น Alter Ego ให้เราได้รับฟังกันนะคะตอนนี้เพื่อนๆสามารถรับฟัง Alter Ego อัลบั้มเดี่ยวของน้องลิซ่าครั้งแรกนะคะฟังทุกเพลงได้แล้วตอนนี้ทุกช่องทางให้คะแนนอัลบั้มนี้เท่าไรคะเที่ยงตรงวันนี้นะคะก็มาให้กำลังใจเต้าลิสสำหรับการปล่อยเพลง title นะคะที่ชื่อว่า Fuck Up the World ค่ะซึ่งเป็นงาน collab กับพี่ฟิวเจอร์นะคะ มารอติดตามน้องลิซ่ากันภูมิใจมากๆภูมิใจกับตัวน้องลิซ่าที่สุดเลยนะคะแม่ๆวันนี้เราก็ต่อกันเลยจ้าทั้ง stream เพลงนะคะ ซื้อเพลงแล้วก็มาฟัง เอ็ม วี เพลง Fuck Up the World กันเยอะๆนะคะ เที่ยงตรงค่ะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาไทยค่ะ อัปเดตค่ะก็คือหลังจากบั้มน้องลิซ่าปล่อยออกมาเที่ยงคืนปุ๊บแล้วใช่ไหมคะ ก็เริ่ม stream กันได้เลยทุกแพลตฟอร์มนะคะ ต่อมาค่ะ เอ็ม วี Fuck Up the World จะปล่อยเที่ยงนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ จากนั้นไปกดซื้อเพลงใน iTunes นะคะ ให้กดซื้อทีละเพลงจนครบ สิบห้า เพลงในอัลบั้ม และก็เริ่มกดซื้อได้ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ยินดีกับน้องลิซ่าด้วยค่ะทุกมากๆ